โอเคครับเราตามกันเบิ่งแล้วครับผม นี่ครับผมตัวที่สองครับเออได้สองตัวแล้วครับไม่ได้ตัวหนึ่งเด้อ
แมงดาตัวหนึ่ง
แหม
หอมหอมเลยครับพี่น้องหอมหอมแห้งแห้งจะจะไปไกลดัง
ครับผมคุณครับ ที่ว่าสิ โอ้ฝีมือแล้วครับแค่นี้ครับผม
สามเก้า เริ่มเริ่มไป
ตุ๊ต๊ะพาลุยสวัสดีครับผมสวัสดียามมื้อแลงครับผมเวลาประมาณหนึ่งทุ่มนะครับ มื้อนี้ อ่าบ่ทันได้บอกแล้วครับว่าสิมาเฮ็ดอิหยังครับแต่ออกมาล่าแน่นอนครับผม อุปกรณ์ครับเราให้เบิ่งอุปกรณ์ นี่ครับนี่พี่ต้อมนะครับผมพี่ต้อมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อุปกรณ์มีหยังครับผม
ทุ่ง
อีสานหนึ่งถุงกระเจียว นี่ครับเบิ่งใกล้ๆครับ
ทุ่งตะเคียว
อ่าถุงกระเจียวกระเจียวมัดปากสิครับ
อืม
แน่ แต่วันนี้เขามีแขกพิเศษครับผมมาจากสมุทรปราการครับผมมาจากบางปูครับ
สวัสดีครับ
ติตีครับติตี ติตีสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
ลองดูครับ
ลางานสี่มื้อเดี๋ยวเราเบิ่งกันเราเขาจะไปเฮ็ดอิหยังกันครับมื้อนี้
เป็นยังชื่อมัดปากเนี่ย
อ่า บ่ท่านบอกท่านผู้ชมเลยว่าท่านเฉลยเลย ตัวบัญชีบ่ติดตามกาท่านผู้ชมเขาเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กับตุ๊ต๊ะพาลุยในด้วยครับผม
ยังสิบ่ต้องมัด
มื้อนี้เขาสิไปลาอิหยังกัน
ได้อยู่ได้อยู่
โอเคครับเดี๋ยวตามกันเบิ่งแล้วครับผม โอเคครับผมไปกันครับ ไปตามหาวัตถุดิบกัน เป็นอาหารสุดอร่อยของภาคอีสานเขาครับ มีบ่เนาะบ่ได้เนาะเดินไง พอวะติ ครับผม อุ้ยหลุดด้วย อืม อืม นี่ครับผม อุ้ยหลุดด้วย
ที่วงกลางก่อน นี่ครับเขียดโม่ครับเขียดโม่ เขียดโม่ก็มีนะครับ
นี่ครับสิ่งที่เราตามหานะครับผม เขียดครับผม มื่อนี้มันกันสามคนครับสีวัดกันเด้อครับเพื่อจะได้หลายกูมู
เดี๋ยวพันวอเดี๋ยวพันวอ
บอกบ่เดิมดอก เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่าผู้ใดจะได้หลายกูมูเด้อครับผม พอแล้วครับพอแล้ว นี่ครับนี่ครับ จึ๊บเรียบร้อย ไปแล้วพี่น้องมีตัวที่สองตัวที่สอง จึ๊บเออ ได้สองตัวแล้วครับ เป็นเขียดอีนาด้วยครับผมเขียดอีนาหน่อย เป็นนี่แล้วครับ เอ้ย นี่ครับ ชัดๆเลยครับ เอ้ย ได้แล้วครับผมมีพลาด นี่ โอ้ย ปอด แค่เถอะ มันน้ำอยู่ครับ นี่นี่ครับเห็นปะ ว้าเรียบร้อย นี่ครับนี่ครับ เรียบร้อยโอ้ หาขวางเอ้ยเฮ้ยโอ้ยังได้อยู่ นี่ครับ ตัวเป็นๆของเขาครับเฉียดอีนา ลงไป เอา ดูดีแล้ว เดี๋ยว ขอจับกันด้วยครับ พี่น้อง ผมซื้อว่าแต้มห้างกับเพิ่นแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยว ถือว่าอัน ตีตื่นมาทันครับผม เดี๋ยวค่อยมาสรุปยอดกันนะครับผม คุณก็ได้พูดละโลเราทั้งคุณ
โอ้เสีย แค่มันน้องเลย
เอาละครับหลังจากที่ใช้เวลาจับประมาณ เกือบชั่วโมงนะครับผมผลงาน เอามาเอาให้เพิ่นแหน่มันมันยกมันยกให้เพิ่นเบิ่งแน่นะ
แม่คงเท่ไหม
ฮะ
ไอ้ บ่ไอ้หรอก
เร็ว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 
เรตติ้งดีเนี่ย เอาให้เรา ถึงไม่หนาชวน ครบไปหนาที่แล้ว
ครับสำหรับการจับเจตนา
ได้มึงดาพร้อมมันเลย
ไอ้หนุ่มกรุงเทพครับ
ในเมืองดาพ้อง
ไอ้หนุ่มกรุงเทพ อันนั้นผม <laughs> ของผู้ใด
ตีไอ้ตัวไอ้ตัว
อันนี้
มาแม่มาแม่
อันนี้ของตีจับอ่ะ
อืม
ก็ไม่ได้ตัวหนึ่งเด้อ
แมงดาตัวหนึ่ง หอมหอมด้วยครับพี่น้องหอม
เอากล้องเร็วเอากล้องเร็ว
หอมแห้งแห้งอย่าอย่าไปไกลดังมันติดต่อดังเลยนะ
เฮ้ยกล้องกล้องกล้องโชว์
เอา เอาเนี่ย
อ่า
โชว์โชว์
ของผู้ใดอีก
วันนี้พ่อต้อมไม่ใช่โก้เร็วเร็วเร็ว
ไหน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 เอามาใส่ปากกันนี่
อืม
สูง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 ครับ เอออันนี้ของพี่ต้อมนะครับอืมลูกชายมันมาเองเลย ถือดีๆถือดีๆ ให้มันให้มัน ขยาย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  อ่า โมเมนต์อันนั้นหวะโมเมนต์จับไว้ตั้งมันนี่หวะ
แม่นบ่ก็ บ่แม่น
เอาของอาตุของอาตุเร็ว นี่อันนี้ของผมเองนะครับตุ๊ต๊ะ พาลุยจับเองกับมือครับได้กบตัวหนึ่งครับผม นี่ ครับ อ่า
เอาเด้อขาด ต้องสองคนดิ
สามคนเทร่วมกันครับบาทนี่
สาวบ้านได้บ่เนี่ย สู้เพื่อนเว้ยการงาน เอ้าเอ้า
เป็นตารางงานอีกจักอาทิตย์วะ
โอ้
ยึดหัวเราดิ
<laughs> จับเขียดวะ
คือปิ้งไก่กินให้หรอ
เอ้าไม่น่าบ่ได้ตัดขาตินะ
บ่
เถ
นี่ข้างบนอยู่ ตัดอะไรมัน
เอาใส่ถุงนั่นไป
หอมหอมหอม
เดี๋ยวเอาใส่ถุง
นี่นะ
เดี๋ยว
ช่วย
อ้าว
เนาะถือไว้ถือไว้เดี๋ยวพี่
แต่ถ้าเขาผู้ชมเขามาเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับตุ๊ต๊ะ พาลุยครับผม
ขี่รถมาจากกรุงเทพเนี่ยมาจับเขยนะเนี่ย
<laughs> ทุ่มเทขนาด
อืม ครับแล้วก็ เห็นตามันดอก มันหมอบ
นี่เนาะ
ครับอีกถุงหนึ่งครับ ไว้
อืมเก็บหมด ได้ไลฟ์ทุกมือเนี่ย
เออมันมันนี้มันนี้มันเดินหงายกับมีอุปสรรคแน่ครับเดินหงายก็จะแค่
โอ้ย เอาไง
ครับ พูดครับ จะว่าจะ โอ้ฝีมือแล้วครับแค่นี้ครับผม
ซ้ำพี่น้องพนึกกำลังกันครับ บ่ทำอะไรหรอกครับ แต่มันจะผู้เดียวมันก็ได้น้อยมันมันเดินง่ายเด้
ครับ
มันมันมันต้องมีเวลามัน
ก็ใส่ความพยายามแน่ใส่ความอดทนแน่ครับใส่เวลาแน่อันนี้ก็ ชั่วโมงหนึ่งได้ครับ ก็จะได้ผลงานออกมาจั่งซี้
ถ้าบ่มีงาน ก็ได้กว่านี้ครับ มันมีงาน
หมานครับหมานครับ
บ้านครับ
วันนี้ก็สิพากันเข้าบ้านนอนครับผมกับคลิปนี้ก็ ให้เบิ่งชัดๆอีกเทื่อครับ เออก็เสียลากันตอนนี้แหละครับผม ก็อย่าลืมช่องตุ๊ต๊ะ พาลุยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ หมันลุงเทียมอีกแล้ว
แล้วไป
<laughs>